สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดูดวงการงานการเงินคนเกิดวันเสาร์นะคะ ของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็อันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะไม่ได้เฉพาะเจาะจง ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ก็ลองมาเริ่มกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Empress นะคะ ใบที่สอง เพจเหรียญนะคะ Chariot นะคะ หนึ่งถ้วย หนึ่งดะหนึ่งไม้นะคะ ก็มาเริ่มจากเรื่องการงานก่อนนะคะ การงานเดือนนี้ก็คิดว่าเอ่อเดือนนี้น่าจะงานก็น่าจะสบายอยู่นะ ได้ Empress นะคะ ก็คืองานอาจจะแบบไม่ได้ยากลำบากมากอะไรเงี้ย คืองานทำงานแบบสบายๆอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะ <coughs> เดอะเอ่อหนึ่งหนึ่งไม้นะคะ อันนี้ก็จะได้งานใหม่ ก็อาจจะเป็นได้ตำแหน่งใหม่ก็ได้ หน้าที่ใหม่ ตำแหน่งใหม่อย่างนี้นะคะ หรือไม่ก็ใครที่รองานก็อาจจะได้งานใหม่ เดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ แล้วก็งานใหม่เนี่ย หรือไม่ก็อาจจะเป็น อันนี้นะคะ หนึ่งถ้วยก็คือ ผู้ใหญ่เหมือนผู้ใหญ่ให้ความเชื่อถือ อ่าอาจจะได้มอบหมายงานที่ดีๆให้เราแบบนี้ก็ได้นะ คืองานใหม่ที่ได้อะคิดว่าน่าจะเป็นงานที่ดีนะคะ อันนี้นะ แล้วก็ อาจจะเป็นงานเดือนนี้ก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเดินทางเยอะด้วยนะคะ ได้ชาริออตนะ เกี่ยวกับ อันนี้ก็อาจจะได้เดินทางเยอะ อาจจะเป็นงานที่แบบว่าเดือนนี้ก็ต้องไปนู่นมานี่อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนเรื่องเงิน เรื่องเงินเดือนนี้ก็คิดว่า มีเงินมีรายได้เข้ามาเยอะ คือเดือนนี้คิดว่าหาเงินเก่ง มีรายได้เข้ามาเยอะ อาจจะมีรายได้เข้ามาหลายทางด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่ได้ของขวัญของฝากด้วยนะ เดือนนี้หนึ่งถ้วยนะคะ ก็อาจจะได้ของขวัญของฝาก แล้วก็ คือเดือนนี้ รายได้ดีหาเงินได้เยอะ แต่ว่าก็มีรายจ่ายด้วยนะคะ คือชาริออตเนอะ ก็คือหาเงินได้เยอะ แต่ก็มีรายจ่าย ก็มีรายจ่ายอยู่เยอะเหมือนกันนะ เดือนนี้ แล้วก็รายจ่ายก็อาจจะมีเกี่ยวกับเกี่ยวกับยานพาหนะก็ได้นะคะ เกี่ยวกับรถ อาจจะมีเรื่องซ่อมรถ อาจจะมีเรื่องซื้อรถใหม่ซ่อมรถ หรือเรื่องเกี่ยวกับเสียเงินไปกับการเดินทางก็ได้นะคะ เดือนนี้นะ ก็โอเคนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ